หนาวเหรอ
อ่ะที่ข้าวนะ
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
ข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ป้าเราทอดไก่ทอดหมูแล้วก็
อืม
ปิ้ง
ที่เรียกว่าที่ต้มไก่ขึ้นมาว่าเห็นกินแล้วมันเอาด้วยล้างเพราะการเนี่ยก็เด้อ
ก็ได้
น้ำก็ยืนรถน้ำข้าวนั่น
เรียนเป็นอาหารไทยเรียนเป็นอาหารไทยที่หนึ่งนั่นนี่ เรียนเป็นอาหารไทย
เอากินลุง
ว่ายมามามา
พี่น้องเด้อ
ครับ ข้าวครับ
เจ้าภาพเป็นยังเมื่อบ้าน
ว่าย
แขกกินก่อน
เจ้าภาพวิ่งหนีแล้วใครจะ
มาป้ามา
กิโลน้ำบ่ตรงนะ
กินโลกกิน
หิวกับจะภาพหิวครับหิวแล้วเป็นพ่อนะแล้วก็สวยดีพี่น้อง
เราอิ่มท้องแล้วบอก
เอากับขากระบาดนี้
เราอิ่มอิ่มท้องแล้วเนาะ
อืม เจริญฮะละ
อืมผมคันนั้นขับยากนะคอมันแข็ง
คอแข็งโคตรนะ
จะพาลงนะ
อันนี้ก็อันนี้ก็ยังปรับคอแข็งๆนะเคยปรับแข็ง
คอแข็ง
อืม
ทำอะไรจนห้องเทเทไป สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ปรับ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องที่เขาบริษัทเลยยังว่าจังหวะคอแข็ง
ต้องให้เขาคลายคอให้ใหม่ พอมันดึงข้างหนึ่งมันแข็ง
มาเด้อป้าเด้อ
อืม
ลองน้ำ
เจ้าเฮียงหน้าชูเหมือนล่มอีกนะ
แม่น
สบายใจเลยเย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ
หนาว
ไปรถเกียร์เกียร์มันบ่สุด เกียร์มันบ่สุดเหรอ โอ้โห บ่เบิดดอก
ก็แรงกันได้รถแรง ว่าคอแข็งเหมือนกัน
คอแข็งไหนของทีเดียวคอแข็งไหน ตั้งแต่แข็งบ่
แข็งเลย
ของของเจ้าอยู่เบื่อ
ดึงข้างหนึ่งอีก
น้องลุง
ดึงเข้าป่านะ
เป็นไร
เป็นอะไรลุง เอาคันนี้บอก
คอแข็ง
อ้าว ขับรถคออ่อนแล้วมันคอแข็งไม่ได้ต้องขี่ไม่ไป
เขาเคยเสือนี่เด้อ
มันอยากมากับป่าข้าวกับเคยพี่เนาะ
เอามา
เคยพี่กับเคยพี่ของออนไลน์ก็บ่ได้อีก
เยอะ
ลอกเล็กลอกเล็กคือ
แรง
อืม
แหนมอร่อยนะ พอดีมันไม่ส้มมาก
พอดีกินเนาะ
ครับ
มันเหมาะกับที่อยู่ได้เนี่ย เดี๋ยวมัน
แหนมก็แช่แข็งไว้เป็นอย่างนี้แหละทอด แหนมก็แช่ฟิตเลย
พ่อ
หน้าบ้านตรงนั้นข้างล่าง มาวันนั้นเขายังไม่ได้เกี่ยวเลยเกี่ยวไว้ก็เกี่ยววันนี้แล้วเราบอกยังไม่สุก
ประมาณนี้ก็เหรอ
ครับวันที่กินข้าวนั่น
มันมีหมากหรือมะพร้าวนี่ป่ะ
มีอะไร ตะกี้นะป้าได้กินอยู่
มันฮักก็งามเลยแล้วตะกี้มันสตาร์ไปให้
แต่
ไม่มีคนอยู่
เฮิงเลยได้กินอันหมากเดียว
ได้มันก็งามอ่ะ
มีคนเว่าคนจางเนาะ
ก็มันกลัวนะพวกมะพร้าวพวกอะไรนี่ ถ้าไม่มีใครอยู่ครับผมมันกลัว
ถ้าโมห้าก็จะข้าวอย่างที่
เออแม่นอะไรนะ
คนมันอยู่ใกล้ๆแต่ดีใจเลยตื่นขึ้นมา
คนมาอยู่เป็นหมาเขาได้ไหม
ให้ว่าตื่นเลย ตื่นมา
เดี๋ยวเขาเป็นโป๊ะใหญ่ที่ยัง
อืม
โป๊ะ น้ากับน้า
อ๋อ ตีลังกา
ให้ปลูกไว้กับข้าวแต่ข้าวเขาเราไปถามพวก
เออเดี๋ยวปลูกก็งามแล้ว
ต้นห่วงกันไหม
ต้นของเราไหมนะสูงริ้ว ต้นที่บ้านเนี่ยเดินเนี่ยว่ายิ่งกว่านี้สองเท่า
แล้วแล้วก็ม่วงแล้ว
แต่เบิ่งเพราะว่าเฒ่าแล้วแล้วต้นมะพร้าวนี่กันเนาะ
โอ้ยเฒ่าแล้ว
ปลูกปลูกกับต้น ไปเจอเพิ่ง
สามสิบกว่าปี
มันจะสูงขนาดนี้เลยเนาะ
ที่หมาที่มันจะตายอ่ะเออเนื้อกรอบ
อะไร
คือบ้านเหรอ
เป็น
เป็น อันนี้มันเริ่มแก่หมดแล้วเนาะเรากำลังพอดีกำลัง
เออ
ตอนนี้ก็พอดีทำไส้ขนมแล้วเนี่ย
เออ
ถ้าอยู่ในบ้านด้วยยิ่งพอดีเลยมัน
อยู่ในบ้านนี่ต้นมะพร้าวอ่ะ
อืม
ข้าวสีเหลืองเลย
อืม
ไก่ไก่ได้เจดำนะ
ครับหอมทองเลยนะ
หอมทองผม
แต่มันเป็นหมากันสิกิน
ใช่ไหม
ได้ไหม
ธรรมชาติเจ้า
เกี่ยวแล้วเมื่อแล้วนี่ป้าจังสิปั่นนี่เนาะ
แม่น ป้าปั่นรอบหนึ่งเลย
ปั่น อืมปั่นเธอเดียวเลย
ปั่นรอบเขาอ่ะ เขาว่านนะเด้
ครับ
อ๋อ
ปั่นรอบหนึ่งแล้ว
เออข้าวดำนี่ยังบ่ได้ปั่นเลยบ่
ยังไม่ได้นับปั่นจะเถื่อ
อ๋อ
อันเกี่ยวเมื่อวานมื้อนะเด้ แล้วเบิดพอแล้วว่าจะสิปั่น
เธอเดียวแล้วเนาะ
แม่นเดียวโลด
จังสบาย แล้วเขาไปไว้บ้านบ่เขานี่
ไปบ้านแล้ว ไปอยู่หน้าบ่บางทีเราบ่อยู่ บ้านไปหนีเด้
เนาะ
นี่แต่รอบ
อยู่บ้านยังว่ามีกุญแจเฮือนเนาะ
รอบแต่ที่ผมมาขนบอกวันนั้นน่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้ปั่น
อืม
หรือปั่นแล้ว
ปั่นแต่หน้าบ้าน
อืม
แต่ยังว่านี้แล้วคุณลุงมาคนน่ะ
เออพระเจ้ามามาค้นอันนี้นะ
อ่า ตั้งแต่หน้าหน้าอะไรนะหน้าลึกตรงนั้นน่ะ
เออ
ขึ้นมาวันนั้นนะครับ
แค่นั้นแล้ว แล้วน่ะปั่น แล้วพักแล้วว่าจะสิปั่นนั่นวะ เขาว่าประหยัดพ้นบ่โอ้ยว่ะ
บ่มีหรอกเนาะ
เบิดอ่ะ
บ่มีผลนะ
มันก็มีอยู่ก็มีแบบเฮาเห็นนั่นแหละเนาะ
แม่นไปปล่อยนั่นแหละ
แข่งโบเปียกเนาะ
เออ มันฝนยามหนาวมันแนวนี้แหละ
หากว่าน่ะลิ้นมือได้
อืมมื้อวานนี่คืออยู่
เออ
วันบริการมาก
ลิ้น ลิ้นป้าก็เกี้ยวปวน
อืม แต่มื้อนี้บ่มีแล้วแล้วลมแห้งแล้ว
แม่นลบแห้งแล้วบ่มีดอก มันลบนี่ นอกจาก
ว้าวแห้งก็แห้ง
อ๋อ
ได้กระยานคนแซวโอ้ยว่าบ่ยาน มันมาถึงเวลามาแล้ววะ มันจะลงมือเลยเด้ หยุดบ่ได้แล้ววะ
ยำน้ำนี่มาพันตั้งมาขายไป ก็ได้
เออ
แต่ไม่หนาวเวลานอนกลางคืน
เวลากลางมุ้งอะไรพออยู่อยู่
มันจะมุ้งจะปลิวนะ
ติว
มาแล้วครับ
แล้ววันนี้ฮะเอามามา
จนหนาวแล้วเนี่ย
มาอัดหลังนี่
ครับ
อืม ลงเขา
แต่ถ้าเป็นยามร้อนแต่ว่ามันก็สิต่ำโพดนะบาด
อืม
อหลีได้
สังสีอยู่ไม่ได้นะเนี่ย
เออ มันต่ำแล้วก็ยามร้อน
ครับ
โอ้ยหอดกับก็จะอยู่ได้
ของเพิ่นเฮ็ดพื้นสูงอีหลี
ตลาด
ของเพิ่นล่าง
นอนเวลาเราเย็นนะเราอาศัยตามต้นไม้แบบ
ไปหาผมบอกนะ
อยู่ไม่ได้นะกลางวันเนี่ยร้อนจีเลย
เออ ร้อนแล้วคันยามร้อนนี่
ไหม้เลยแหละ
มันต่ำก็แล้ว คันยามหนาว โอเค
อืม พยายามน้ำมันถือจะเป็นดินเนาะ
ครับ
โดย
เป็นดินเดี๋ยวห่วย เขาไปก็อุ่นชุยเลย
แบบนั้นมันอิสระดี
แต่หน้าตรงนั้นลมเย็นดีเนาะไม่ได้มัน
<coughs>
ไม่มีเด็กน้อยก็อันตรายนะเนี่ย ลงไม่ได้นะตกอย่างเดียวเลย
นี่พี่น้อง เขาเพิ่นพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วมาเบิ่งเขาเพิ่นงามโอ้ยบ่ยากดอกขนข้าวนะ สุภาพลงไปข้าวเดียวนึงนะเนาะ นะไห้หนึ่งบ่จะเกี่ยวกับป้าไว้สิเป็นหยังเด้ เออ ข้าวเพิ่นก็โอเคอยู่ ฝนตกเพิ่มๆเลยบ่ ลม หิวยังอ่ะนะ
หนึ่งมันผู้บ้านข้างไหน
โอ้ย
ผู้บ้านมีน้ำใจเอาหาย
มันใหญ่
โอ้ยผู้บ้านก็ได้อาศัยเนาะ
โอ้ยมื้อเล่ามาเลี้ยงขึ้นเลี้ยง เลี้ยงคนซอยนะมื้อน่ะ
แต่เก่าเราสิมาซอยบ่คู่มื้อนี่มันได้ได้อาศัยกันนี่เด้
เรียกเลยนี่หามันนั่นน่ะ มันมากินอยู่พี่เฮ้ยพี่ หาหา
สุดท้ายมันก็ มันก็ซอยกันนี่แหละมันยังอยู่นำกันได้
แม่น
คนใกล้กันให้เนาะ
แม่นเบิดเลยแต่
เออ กันบ่ซอยกันบ่หยังกันมันก็สว่าอยู่ไผอยู่มันแล้วได้
แม่น
ถ้าซอยกันยังว่ายามเฮาว่างเพิ่นแล่นไปหาผู้นั้นยามเขาว่างเขาก็แล่นมาหาเฮา
สองมื้อแล้วก็
บัดนี้การอยู่บัดนี้มันก็โอเค มันก็วางใจกันได้ไดมันเคยอยู่คอยซอยกัน คืออยู่ไผอยู่มันก็ห่วยจักเขาสิคิดได้ได <laughs> กองข่าวก็สิกล้าปะบ่สมมุติว่า
มีแต่ว่าคนกันเอง
เออ คือเขาเจ้าบ่อยู่เขาเจ้าก็ฮ้องใส่ว่าพากันเด้อเบิ่งให้แน่เออก็เบิ่ง
ฝากตลอด
อืม เขาเจ้าก็วางใจเฮาเฮาก็วางใจเขามันก็
มีกันกินกัน
กินน้ำกาห้องก็ไปกิน
อันตว่า ทำเรื่องเบาเรื่องตามเลยได้
โอ้ยมันก็บ่ได้แล้วมันก็ต้องเอาผู้อยู่ใกล้ๆไปแล้วเนาะ
เออบ่ได้จุงจิกกับเขาได้แต่ตั้งนั้น
ก็บูที่ว่ายือันไปมาหาสู่กินอยู่น้ำกันนี่แหละเนาะมันก็ เดี๋ยวสิลงค้นเขาไปเนาะ โอ้มีทีมหมัดหนักนักห้องประจำทุ่งหน้าแบบ
แม่นะห้องประจำตรงหน้าบอกคำนึงเขาบ่มาของคนอื่นเขาบ่มาบ่มา
อู้ไกลๆผู้ นักห้องเสียงทองเพิ่นพุ่นเลยพุ่นเลย นักห้องเสียงทองได้เหมาะมันให้เพิ่นฉายาแต่เก่า
ทอดเป็นนุ่มๆของนอก